สวัสดีครับ มีข่าวดีมาบอก คุณอุ้งอิงคลอดแล้วครับ ลูกผู้ชาย นายกคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้คลอดแล้วล่ะครับ ข่าวดีกว่านั้นอีก พ่อคุณอุ้งอิง ที่เขาอยู่ต่างประเทศ เขาบอกปลายปีนี้จะกลับเมืองไทยครับพี่น้อง ทุกคนเป็นห่วงคนไทยครับ ทุกวันนี้เป็นยังไงครับ เห็นเขาบอกขาขึ้นเหรอฮะ ขึ้นมากายหน้าผากนะครับ ใครจนยกมือ นี่คือผล ที่ปล่อยให้รัฐบาลอื่นปกครองมายาวนานถึง9 ปี ความจนของท่านก็ทวีคูณตามปีที่เขาปกครองนั่นแหละครับ ผมบอกให้นะครับ ไอ้เรื่องความจนนี่ เพื่อไทยเป็นพรรคเดียวครับ ที่มีความฝันที่อยากจะทำให้คนไทยนั้นพ้นความยากจน และไม่ใช่เพิ่งฝัน ฝันมาตั้งแต่วันแรกที่เกิดพรรคการเมืองที่ชื่อว่าไทยรักไทยครับ จำได้ไหม ปี 44 คุณทักษิณขึ้นมาเป็นนายก ตรงนั้นประเทศไทยติดลบใช่ไหม นั่นคือเป็นหนี้ IMF ทักษิณประกาศครับ 4 ปีแรกจะซ่อม แล้วเป็นไงครับภายใน 4 ปีปลดหนี้ IMF ได้ทันที หลังจากนั้น ก็เดินหน้าแล้วครับประกาศทันทีครับ4 ปีจะสร้าง นโยบายที่มีก็คือการประกาศสงครามกับความยากจนจำได้ไหม แล้วเป็นไง รวยไม่รวย เงินเต็มกระเป๋ามีความสุข คนไทยมีเงินมีความสุขทั่วกันหมดครับ แต่ ทำได้เพียงแค่2 ปีเท่านั้น ยังไม่ครบ4 ปีถ้าครบ4 ปีแล้วก็ป่านนี้เป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่นไปแล้ว แต่ทำได้เพียง2 ปี เกิดอะไรขึ้นครับ แม่งรัฐประหารครับพี่น้อง รถถังแม่งออกมาครับเห็นไหม เสร็จแล้วทุกอย่างก็หยุดชะงัก จากที่รวยๆอยู่ ก็จนลงจนลงจนลง ตรงนั้นเป็นรัฐบาลพรรคอะไรครับ ประชาธิปัตย์ใช่ไม่ใช่ จนลงจนลงจนลง ราคายาง ลดลงลดลงลดลง ตอนคุณทักษิณเป็นนายกราคายางใน120 บาทนะครับจำได้ไหมสูงที่สุดเท่าที่ชาวใต้เคยได้รับ แต่สุดท้ายครับ ยกตัวอย่างตรงนี้ราคายางลดลงพี่น้องประชาชนจนลงทั้งประเทศ ในที่สุด รัฐประหารผ่านไปประชาธิปัตย์ผ่านไปก็เกิดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นมาจำได้ไหม ข้าวเป็นไงครับพี่น้อง จำนำข้าวราคาเป็นทองคำใช่ไหมข้าววันนั้น วันนั้น ชาวบ้าน ต้องถือปืนเฝ้าข้าว จำได้ไม่ได้เพราะข้าวมันราคาเป็นทองคำครับ ใช่ไม่ใช่ ยุคยิ่งลักษณ์รวยไหมครับ มีความสุขไหมครับ โอ้โหกำลังจะทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกำลังจะทำให้เป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่น แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มาอีกแล้ว ไอ้ตัวอะไรมาอีกแล้ว ตัวอะไรรู้จักไหม รู้จักไหมตัวอะไร อะไรนะจันอะไรนะ ประยุทธ์จันทร์ <laughs> อ้าวต่อกันเองนะประยุทธ์จันทร์อะไรก็ต่อเองนะ สุดท้ายนายประยุทธ์มาแม่ บอกจะอยู่แป๊บเดียว อยู่แป๊บเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวจะไป ตู่มาความสงบจะมาโอ้โหสงบเงียบทั้งตลาด แม่ค้ายืนตบยุง ไม่มีรายได้ จนมาต่อเนื่องถึงขนาดนี้ จนหนักขนาดว่าเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้อง ท่านเข้าสรรพสินค้า ท่านเข้าห้างสรรพสินค้า เข้าเซเว่นอีเลเว่นก็แล้วแต่นี่แหละครับ ท่านต้องไปซื้อถุงพลาสติกใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ แล้วมันจะไม่จนยังไงครับเข้าเซเว่นต้องเอากะละมังไปแบกของกลับบ้าน เป็นยุคเดียวที่ต้องซื้อถุงพลาสติก นโยบายนี้เป็นของใครครับ ไปถามนายวรวุฒิศิลปะอาชาดูครับเจ้าของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ เกิดได้นโยบายแบบนี้ขึ้นมา แล้วใครรวยครับซื้อถุงพลาสติกเนี่ย บอกว่ารักโลก ต้องการลดโลกร้อน แต่สุดท้ายครับ แถลงข่าวว่าประหยัดถุงพลาสติก ให้บรรดาห้างสรรพสินค้าได้ 3,000 ล้านใบภายใน 6 เดือนนะครับ ท่านซื้อใบเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ3 บาท 5 บาท ท่านคูณดูนะครับว่าประหยัดเงินให้พ่อค้าได้เท่าไหร่ครับ 3,000 ล้านใบคูณ5นะมัน 15,000 ล้านนะครับ ภายใน 6 เดือน เสร็จแล้วบางคนก็ต้องออกเงินซื้อถุงพลาสติกอีกใช่ไหมใช่ เนี่ยครับขนาดถุงพลาสติกที่เคยฟรียังต้องจ่ายตังค์แล้วค่าไฟมันจะไปเหลืออะไรใช่ไหมพี่น้อง ไอ้ค่าไฟนี่เจ็บปวดจริงๆนะ ผมจะเล่าให้ฟัง ท่านรู้จักค่า FT ไหมครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมจะบอกให้ไฟเนี่ยที่ท่านใช้ หนึ่งนะครับท่านต้องจ่ายไฟที่ท่านใช้ โอเคอันนี้เข้าใจ แต่รู้ไหมครับทุกวันนี้ท่านต้องจ่ายไฟที่ท่านไม่ได้ใช้ด้วย อธิบายอย่างนี้ครับไฟฟ้ากับน้ำประปามันไม่เหมือนกันนะ น้ำประปาผิดออกจากโรงประปา ไหลมาเข้าก๊อกบ้านท่านท่านปิดก๊อกปุ๊บ หยุดไหม หยุดทั้งแท่งเลยใช่ไหมครับน้ำก็ค้างอยู่ในถังที่โรงประปาใช่ไหมใช่ แต่ไฟฟ้าไม่ใช่อย่างนั้นครับ ปั่นมาจากโรงไฟฟ้าวิ่งเข้าบ้านท่านครับ ประหยัดไฟฉันก็ปิด6ดวง7ดวงปิดหมดครับมืดทั้งบ้าน แต่ถามว่าไฟฟ้ามันหยุดไหมครับ ไม่หยุดครับมันก็ผลิตไปเรื่อยแล้วครับไปเรื่อยแล้วครับนี่แหละครับคือค่าไฟที่ท่านไม่ได้จ่าย เอามาหารหัวเท่ากันเป็นค่า FT และสุดท้ายทุกวันนี้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะอะไรครับเพราะนายประยุทธ์อนุมัติเปิดโรงไฟฟ้าเปิดเอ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 า เปิดเข้าไป กระแสไฟฟ้าสำรองขณะนี้สูงถึง 57% ทั้งที่มันควรจะอยู่ที่ 15% นี่คือเงินที่ท่านไม่ควรจะจ่ายเลย ท่านก็ต้องจ่าย ค่าไฟก็สูงแบบนี้แล้วมันไปไหนครับไปดูสิครับโรงไฟฟ้าทั้งหลายตอนนี้หุ้นขึ้นร่ำรวยกันเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆล้าน ท่านครับ ท่านไม่จนได้ยังไงครับ รัฐบาลนายประยุทธ์เนี่ยรู้จักทีมเศรษฐกิจเขาไหมครับ นายประยุทธ์นั่งหัวโต๊ะนะ แล้วลูกน้องเป็นใครครับบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยนะครับส่งตัวแทนไปเป็นทีมเศรษฐกิจ เวลาปรึกษางาน ก็แน่นอนแล้วครับ ก็บอกว่าค่าแรงขึ้นได้ไหม ปรึกษาบรรดาพ่อค้า พ่อค้าที่ไหนมันจะขึ้นค่าแรงครับ ใช่ไม่ใช่ ค่าแรงท่านก็ต่ำเตี้ยอยู่แค่นี้แหละครับต่ำสุดตอนนี้ 8-9 ปีนายประยุทธ์ขึ้นมาได้แค่ไม่เกิน100 บาท ค่าแรง300 กว่าบาทตอนนี้มันพอกินไหมครับ จนไม่จน เห็นไหมอะไรที่ควรจะแพงดันถูก อะไรที่ควรจะถูกดันแพง เช่น ยาบ้าเงี้ย ถูกไหม ไอ้ที่ควรจะแพงใช่ไหมแต่ดันถูกใช่ไหม สับสนกันแบบนี้ครับ ประเทศเราขณะนี้อยู่ในสภาวะอะไรรู้ไหม มันประหลาดที่สุดในโลก เป็นภาวะที่ใครต่อใครก็งงครับ ประเทศอื่นเวลาเงินเขาเฟ้อเงินเฟ้อคืออะไรครับของแพง แต่เงินในกระเป๋าท่านก็แพงด้วยครับ ไอ้เฟ้อแบบนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม เอาแพงกูมีเงินจ่าย บางประเทศเงินฝืดครับเงินในกระเป๋าท่านฝืดแต่ของมันก็ถูกลงด้วย ก็พอไหวใช่ไหม แต่ประเทศนี้ครับมันเกิดสภาวะเงินเฟ้อในเงินฝืดครับพี่น้อง เฟ้อที่ไหนเฟ้อในกระเป๋าพ่อค้าครับ สินค้าราคาแพงทั้งประเทศ ฝืดที่ไหนฝืดในกระเป๋าท่านนะ ของแพงไม่มีเงินซื้อตายไม่ตายครับพี่น้อง ไม่ตายวันนี้ตายวันไหน สุดท้ายสภาวะแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้อยู่ดูแลท่าน ตอนนี้มาแล้วครับ เลือกตั้งที่จะถึงนี้ ขอโอกาสพรรคเพื่อไทยสานฝันให้เป็นจริงได้ไหม เราฝันมาตั้งแต่ปี 44 อยากจะทำให้ท่านเป็นเศรษฐี มันขัดขวางมาตลอด คราวนี้ขอสารปฏิทานอีกครั้งได้ไหม ได้ไหม ให้โอกาสไหม ไม่ให้โอกาสเพื่อไทยแล้วจะให้โอกาสใครใช่ไม่ใช่ ไม่ได้กาเพื่อเพื่อไทย ไม่ได้กาเพื่อน้องอุ้งอิง ไม่ได้กาเพื่อชินวัตร ไม่ได้กาเพื่อโดง ไม่ได้กาเพื่อ คุณเต้นณัฐวุฒิ แต่กาเพื่อตัวท่านเองและลูกหลานในอนาคต ใช่ไหมครับ วันนี้เข้าคูหากาให้ดีนะ เวลาจะกานึกถึงหน้าลูก เวลาจะกานึกถึงอนาคตตัวเองครับ เขาให้ตังค์เอาไม่เอา เอาไม่เอา หนักแน่นจริงๆ เรียกว่าฉลาดแล้ว เอาสิครับกลัวอะไรครับเวลาเราเข้าคูหากามันจะไปรู้ได้ไงครับ ปี54เคยทำมาแล้วไม่เห็นมีใครมันรู้สักตัวครับ ใช่ไม่ใช่ เคยกายัง รับเงินหมากา ทำมาแล้วครับ แล้วงวดนี้กาให้ดีนะครับ กาเนี่ยก็รับก่อนเลือกตั้ง รับเงินหมาปั๊บกาเพื่อไทยหลังเลือกตั้งรับอีก 10,000 บาทครับพี่น้อง รับเละ ไอ้ 10,000 บาทนี่หลายคนสงสัยครับ ใช้จ่ายยังไงเฮ้ยฉันเป็นมือฉันมีมือถือเนี่ย ใช้มือถือก็ไม่เป็นฉันเป็นคนยากคนจน เข้าถึงมือถือไม่ได้ ไอ้เงินที่จะแจกเนี่ยไม่ใช่เป็นธนบัตรนะครับ แต่เป็นเงินตัวเลข เหมือนกับที่ท่านเคยใช้มือถือจ่ายเงินเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละ แต่เพียงแต่คราวนี้ครับมันไม่ได้อยู่ในมือถือ มันอยู่ในบัตรประชาชนของท่านทุกคนครับพี่น้อง ดีไหมครับ จากนี้ไปกลับบ้าน ไปดูให้ดีนะครับบัตรประชาชนยังอยู่ไหม แล้วรักษาเอาไว้ให้ดีเลย เข้าคูหากาเพื่อไทยปั๊บรอเลยครับ เขาประกาศทันทีว่าบัตรท่านจะมี 10,000 ไปร้านค้าครับไปรูดเหมือนบัตรเครดิตอะ เอากันอย่างนั้นเลย ดีไหมครับ หลายคนมาถามผมอีกว่า โอ้ย นี่ได้ 10,000แล้วเนี่ย แล้วสวัสดิการแห่งรัฐไอ้บัตรคนจนนี่ฉันจะได้อีกไหม ถามไม่คิด ก็เนี่ยเขาจะทำให้คุณเป็นคนรวยแล้วคุณยังถามหาบัตรคนจนอยู่ทำไมครับพี่น้อง ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ลืมครับเวลารวยแล้วมันเพลินกับลืมความจนไปหมดสิ้น แล้วรวยจริงๆ เพราะไม่ใช่แจกแค่หมื่นนี่หายครับ เพื่อไทยมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ และผมดูแล้วทุกพรรคนี่ไม่มีสักพรรคเดียวเลยครับ ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ มีแต่พรรคการเมืองคิดจะใช้สตังค์ภาษีประชาชนทั้งนั้น คิดจะใช้เงินภาษีประชาชนอย่างนี้ แล้วไม่คิดหาเงินมันจะเอาเงินที่ไหนไปทำครับ เพื่อไทยพรรคเดียวเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ มีคนถามโง่ๆครับ ว่า 10,000 บาทเนี่ยทำไมต้องแจกเศรษฐีด้วย ทำไมไม่แจกแต่คนจนก็บอกแล้วว่านี่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ มันไม่ใช่นโยบายสวัสดิการ เอาเงินคนจำนวนมากไปอุ้มคนจำนวนน้อย ก็ต้องอุ้มแหละครับเพราะเขาไปไม่ไหวก็ต้องช่วยกัน แต่นั่นคือเงินภาษีของท่านใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ก็ไปอุ้มคนจำนวนน้อยอันนี้เขาเรียกนโยบายสวัสดิการแห่งรัฐครับเป็นแบบนี้ แต่ของเพื่อไทยคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องแจกกระจายทั่วแผ่นดินใช่ไม่ใช่4 กิโลเมตร 80,000 90,000 วงทั่วประเทศ ทุกหมู่บ้านจะกระจายเงินลงไปหมดครับเพราะฉะนั้นต้องแจกทุกคน แล้วไม่ได้แจกเฉยๆ แจกไปแล้วท่านต้องไปทำหน้าที่ด้วยนะครับ ผมจะบอกหน้าที่ของท่านฟังให้ดี หน้าที่นี้เป็นหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ หน้าที่ของท่านคือต้องใช้จ่ายเงินจำนวนนี้ให้หมดภายใน6 เดือนนะครับ ฮะ <laughs> เดือนเดียวก็หมดแล้วใช่ไหมใช่ ท่านจ่ายหมดแล้วเท่าไหร่ยิ่งดี อย่าไปกลัวครับ บอกว่าโด่งเอ้ยได้มา10,000จ่ายเร็วๆก็เสียดายจ่ายไปครับจ่ายให้เร็วที่สุดอยากซื้ออะไรซื้ออยากกินอะไรกิน จ่ายไปเร็วที่สุดไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันจะหมุนกลับมาหาท่านอีกรอบ หมุนยังไงครับ ไอ้ที่แจก 10,000 บาทนี่คือการกระตุ้นกำลังซื้อครับ การกระตุ้นกำลังซื้อจะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดการขายสินค้าจำนวนมากใช่ไหม ตอนนี้แหละครับขั้นนี้แค่ขั้นนี้ท่านจะเห็นเลยว่า ข้าวก็จะขึ้นราคาใช่ไหมครับ ถูกไหมครับสินค้าเกษตรทุกชิ้น ก็จะขึ้นราคาเพราะอะไรครับ เกิดกำลังผลิตต้องการวัตถุดิบจำนวนมหาศาล สินค้าเกษตรทุกชิ้นจะขึ้นราคาตามสิ่งนี้ เสร็จแล้วเกิดการผลิตจำนวนมหาศาลต้องการแรงงานไหมครับพี่น้อง ต้องการใช่ไหม เราผลิตสินค้ามากก็ต้องการแรงงานก็การจ้างงานจะเกิดขึ้นมากมาย หลายท่านทุกวันนี้ ไม่มีงานทำตกงานไม่รู้จะหาที่ไหนเดี๋ยวนะครับ จะมีงานให้ทำจนทำไม่ไหวเลยจะบอกให้ ขอให้ท่านขยันเท่านั้นครับ ยิ่งกว่านั้นครับ ถ้าเพื่อไทยปล่อยไป ค่าแรง300 บาท โอ้ ก็หมูอะ เสร็จกระเป๋านายทุนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็เลยขึ้นเลยครับค่าแรง600 บาทครับพี่น้อง นอกจากมีงานแล้ว ยังมีเงินด้วยเห็นไหม600 บาทเกิดขึ้นทันที ค่าแรงปริญญาตรี 25,000 ขึ้นเป็นลำดับอันนี้คือขั้นต่ำ600 บาทต่อวัน1 เดือน 18,000 บาทครับอย่างน้อยๆครับ เรานี่จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเกษตรกรแล้วครับ นี่แหละครับจากผลพวงของการหมุนอย่างนี้มีการผลิตมากมายมีการใช้ทรัพยากรเยอะแยะราคาพืชผลเกษตรขึ้นแน่นอนครับ เพื่อไทยสัญญาว่า ใครเป็นเกษตรกร จะมีรายได้เพิ่มขึ้น3 เท่าครับพี่น้อง ผมพูดว่า3 เท่านะครับไม่ใช่2นะครับ3 เท่านะครับ เพื่อไทยสัญญาอะไรแล้วเคยทำไม่ได้ไหมครับพี่น้อง เกษตรกรเป็นหนี้ใช่ไหม พอบอกโอ้ตังกระเป๋าก็ต้องไปจ่ายหนี้เราติดกับดักหนี้หมุนไปไหนไม่ได้หาเงินมาเท่าไหร่จ่ายดอกหมดเพื่อไทยเข้าใจครับว่าท่านต้องการลมหายใจ ต้องการพักลมหายใจสักครู่หนึ่ง หายใจให้ได้ทั่วท้องสักพักหนึ่งใช่ไหม เอาว่า3 ปีนี่หายใจพอไหม เอาว่าหนี้ไม่ต้องจ่าย3 ปีโอเคไหม ทั้งต้นทั้งดอก งด พักเงินกู้ทั้งต้นทั้งดอก3 ปีครับพี่น้อง ประหยัดรายจ่ายให้ท่านอีกค่าน้ำค่าไฟลดลงมาทั้งหมด นายประยุทธ์ทำไม่ได้แล้วครับ ทำไมนายประยุทธ์ลดราคาน้ำมันไม่ได้ น้ำมันมีกองทุนช่วยพยุงอยู่นะครับ ถูกต้องครับ น้ำมันในตลาดโลกราคาขึ้นแต่เรามีกองทุนน้ำมันที่จะคอยพยุงใช่ไม่ใช่ นายประยุทธ์ทำไม่ได้ครับเพราะขณะนี้กองทุนน้ำมันติดลบเป็นแสนแสนล้านแล้วครับมันไม่มีตังค์ครับ ทำไมไม่มีตังค์ครับ เอาไปซื้อเรือดำน้ำไงครับ นี่ล่าสุดเห็นบอกอยากได้ F-35 ใหม่แล้ว แล้วที่เจ็บปวดที่สุด เรือดำน้ำไม่มีเครื่องครับพี่น้อง ไม่เคยเห็นรัฐบาลบ้าบอที่ไหนในโลกเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ซื้อ GT 200 ก็ไม่มีเครื่อง ซื้อเรือดำน้ำก็ไม่มีเครื่องมันก็ซื้อได้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับความทุลักทุเลของรัฐบาลนี้ และความหวังของท่านที่ฝากเอาไว้ที่เพื่อไทย เพราะฉะนั้น วันที่ 14 นี้พี่น้องครับ ท่านต้องทำให้ได้นะ ถ้าท่านทำไม่ได้ จบ เพื่อไทยไม่มาเป็นรัฐบาลแล้วก็ ที่พูดไว้ทั้งหมดเป็นฝันสลายหมดครับ ทีนี้ท่านบอกว่าได้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับ มีการวางยาเอาไว้เยอะ ท่านรู้แล้วใช่ไหมครับว่า250 สวนั่นคือคู่ต่อสู้ของเรา ทุกครั้งที่ผ่านมา เราเลือกเกิน250เราก็ได้เป็นรัฐบาลแล้วใช่ไหม แต่ครั้งนี้ต้องบวกแต้มต่ออีก250ครับ เราต้องได้376ในสภา ถึงจะเป็นรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้นวันนี้โด่งถึงมาขอร้องให้พี่น้องประชาชน กล้าอย่างระมัดระวัง แบ่งใจให้ใครไม่ได้เลยแม้แต่แต้มเดียว ปี62พี่น้องครับ ผมจะเล่าให้ฟัง รู้ไหมครับว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกได้ยังไง เพราะเราแบ่งใจครับพี่น้อง เอาเชื่อไหม เอาชาร์ตมาดูครับ อันนี้คนไกลๆอาจจะมองไม่เห็นแต่เดี๋ยวโด่งจะเล่าให้ฟัง นี่คือคะแนนปี62ของสมุทรปราการครับ สมุทรปราการเป็นบ้านคนเสื้อแดงใช่ไหม คุณรู้ไหม62เนี่ย6คนสสของสมุทรปราการคือพรรคพลังประชารัฐ นายกรุงศรีวิไล เคยหักหลังคนเสื้อแดงก็ได้เป็นสสกับเขาด้วย เฮ้ย นี่มันบ้านคนเสื้อแดงนะเว้ย เลือกตั้งทีไรเทยกจังหวัดเพื่อไทยทั้งนั้นแล้วปี62ทำไมกลายเป็นพลังประชารัฐหมดทั้ง6เขต เกิดอะไรขึ้น พี่น้องดูครับ เขตหนึ่ง พลังประชารัฐได้ 34,000 คะแนน ก็เป็นคะแนนแบบนี้ฝ่ายเขาเป็นคะแนนแบบนี้มาตลอดครับไม่เคยเปลี่ยนจนปี62ก็เป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือคะแนนของเราครับ เราเลือกก้าวไกล 21,000 เราเลือกเพื่อไทย 21,000 สองอันนี้รวมกันคือ 42,000 นะครับ ชนะ 34,000 ไหมครับ ชนะไหมครับ เห็นภาพไหมครับ นี่แหละครับ ไม่ได้ก้าวไกล ไม่ได้เพื่อไทยได้พลังประชารัฐครับพี่น้อง เขต2ครับ พลังประชารัฐได้ 35,000 อนาคตใหม่ได้ 30,000 30,000 เพื่อไทยได้ 30,000 เพื่อไทยรวมอนาคตใหม่ได้ 60,000 ครับชนะขาดลอย 35,000 ใช่ไม่ใช่ เขต3ครับพลังประชารัฐได้ 29,000 อนาคตใหม่ได้ 23,000 เพื่อไทยได้ 22,000 อนาคตใหม่รวมเพื่อไทยได้ 45,000 ชนะ 29,000 ขาดลอยครับ เขต5ครับ พลังประชารัฐได้ 41,000 ครับ เพื่ออนาคตใหม่ได้ 20,000 ครับ ได้ 30,000 เขต5ใช่ไหม 31,000 ครับ เพื่อไทยได้ 33,000 ครับรวมแล้ว 60,000 ชนะแน่นอนเขต7สุดท้ายเลยครับย่อๆ เขาได้ 27,000 ครับ อนาคตใหม่ ได้ 19,000 เพื่อไทยได้ 27,000 รวมกันได้ 47,000 ชนะขาดลอยครับ ขอบคุณครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูแค่สมุทรปราการ แล้วท่านรู้ไหมครับว่าเกิดแบบนี้กี่เขตในประเทศไทย 61 เขตครับ นี่แหละครับคือเหตุที่นายประยุทธ์เป็นนายกทุกวันนี้ใช่ไม่ใช่ ปีนี้เอาอีกไหม เอาอีกไหม แบ่งใจได้ไหมครับ ไม่ใช่เราไม่รักพรรคเพื่อนเรา ไม่ต้องห่วงแล้วครับเขามีคะแนนแน่นอน แต่พวกเราต้องยืนไว้ก่อนครับเพื่อไทย2ใบ รวมคะแนนเสียงเป็นหลักให้พรรคเพื่อไทยเป็นหลัก310เสียง เสร็จแล้วพอเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคพี่พรรคน้องของเราใช่ไม่ใช่ ก็ได้กันหมดใช่ไม่ใช่ นโยบายของพรรคไหนๆก็จะได้ทำทั้งหมดใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ แบ่งคะแนนกัน ใครได้คะแนนครับ พลังประชารัฐบ้างภูมิใจไทยบ้างทั้งประเทศตกลงเราไม่ได้เป็นรัฐบาลไอ้ที่พูดไปทั้งหมดนี้ฝันสลายนโยบายของพรรคพี่พรรคน้องของเราทุกพรรคทำไม่ได้ทั้งนั้นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆผมถึงเอาชาร์ตตรงนี้มาให้ดู มันเกิดขึ้นแล้วปี62ปีนี้มีบทเรียนแล้วจะต้องไม่ทำซ้ำอีกใช่ไม่ใช่ แม่นไหมแม่น เข้าคูหากาอะไรสสเขตตรงนี้เบอร์9ที่เหลืออีก5เขตดูกันเองครับสสบัญชีรายชื่อกาเบอร์อะไร แล้วถ้าเขามาบอกว่า เอาไป1,000สสเขตขอชั้นได้ไหม เอาไหมครับ กาไหมครับ รับก่อนเลือกตั้งกากบาทปั๊บรับหมื่นหลังเลือกตั้งจำไม่ดี <laughs> ถ้าจำไม่ดีหมื่นหลังไม่มีมานะครับผมบอกให้ สุดท้ายครับพี่น้องฝากเอาไว้ท่องใจเอาท่องไว้ในใจให้จำทำทุกอย่างวันนี้ไม่ใช่เพื่อใครดูหน้าลูกท่านดูหน้าเมียท่านดูหน้าครอบครัวท่าน สำคัญอย่างยิ่งการเข้าคูหาครั้งนี้ถ้าท่านกาผิดอนาคตครอบครัวของท่านจะเป็นยังไงผมไม่ทราบ แต่ถ้าท่านกาถูกอนาคตครอบครัวลูกหลานของท่านเพื่อไทยมีผลงานมาแล้วโดยตลอด รับรองกับเฟื่องฟูมีความสุขกันทั้งครอบครัว ลูกเด็กเล็กแดงจะมีแท็บเล็ตให้เล่นนะ ไม่ใช่ให้เล่นอย่างเดียวให้ไปเรียนด้วย เด็กไทยต่อไปนี้ไม่ต้องเรียนต่างหนังสือแล้วครับใช้แท็บเล็ตเรียนก้าวหน้าสู่ยุคใหม่ประเทศไทยจะเจริญไปพร้อมๆกันกับเงิน 10,000 บาทแรกที่เราจะแจกไป เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ2ใบ เพื่อเธอ2เบอร์เพื่อไทยครับพี่น้อง